ดวงด้านการเงินนะครับของคนเกิดวันศุกร์มีดังนี้นะครับก็ดวงด้านการเงินของคนเกิดวันศุกร์นะครับก็จะเป็นคนมีโชคเรื่องการเงินค่อนข้างมากนะครับประเภทหากินนะครับง่ายจ่ายคล่องนะครับเงินทองมีใช้จ่ายไม่ขาดมือ แต่สิ่งที่ต้องเตือนคือการใช้เงินนะครับที่สุขสบายแล้วก็บำรุงบำเรอมัดตัวเองจนมากเกินไปนะครับกับการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยและไม่จำเป็นนะครับเก็บเงินไม่อยู่แต่ไม่รู้จักการวางแผนการใช้จ่ายการเงินในอนาคตและอาจนะครับจะเป็นสาเหตุที่จะทำให้ต้องประสบความยากจนได้เหมือนกันนะครับในอนาคตอาจจะเป็นสาเหตุให้คุณประสบความยากจนได้นะครับหากมัวแต่หลงไหลในการใช้เงินที่ค่อนข้างสุรุ่ยสุร่ายนะจ๊ะ จนเกินตัวเพราะโดยมากจะลุ่มหลงกับความสุขสบายจนขาดสติ แล้วก็โดยเฉพาะนะครับมั่วสุมกับอบายมุขครับควรหลีกหนีให้ห่างไกลชีวิตจะได้สดใสและสมหวังในเรื่องการเงินที่ปรารถนานะครับก็ข้อมูลก็จะมีประมาณครับส่วนตอนนี้อาจารย์ขออนุญาตจบลงที่นี้ก่อนนะคะตัวเองค่ะโดยรักครับผมอาจารย์ จีรพัชน์ จิรอหมอดูนี่สวัสดีครับ